FC แฟนคลับ ที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณย่าจันหอมสตอรี่นะคะว้าวว้าวนะคะ วันนี้ลูกสาวนะคะน้องแอมชลธิชาชนรี่ของเรา มาแจ้งข่าวดีพ่อพ่อแม่แม่2 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ 28 สิงหา 2567 งานสมโภชศาลหลักเมืองปทุมธานีณบริเวณ สวนเทพศาลากลางหลังเก่าจังหวัดปทุมธานีเวลา 22.00 น.ถึง 23.00 น.มหา นะคะแล้วก็2งานติดกันเลยเด้อจ้ะมาแจ้งย้ำเตือนพ่อพ่อแม่แม่อีกรอบหนึ่งนะคะ งานที่1นะคะก็คือที่ศาลหลักเมืองปทุมธานีนะคะณศาลากลางหลังเก่าจังหวัดปทุมธานีเวลา 22.00 น.ถึง 23.00 น.วันที่ 29 นะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตจังหวัดสุรินทร์เวลา 18.00 น.ถึง 19.30 ว้าวว้าวว้าวค่ะ 30 มี งานค่ะแต่เจ้าภาพไม่ให้บอก555นะคะ3งานติดกันเลยพ่อพ่อแม่แม่เอ้ยลูกสาวของเรา ปังมากเลยขนาดเรียนด้วยนะเนี่ยทั้งเรียนทั้งงานอุ้ยคนเก่งนะคะของพ่อพ่อแม่แม่สุดยอดประเทศไทยจริงๆนะคะเลิศมากเลยนะคะ มาอ่านคอมเมนต์พ่อพ่อแม่แม่ ค่ะพ่อสุขุมบอกว่า ยินดีด้วยนะลูกสาวปทุมธานีเจอกันจ้านะคะเยี่ยมมากเลย เจอกันครับพี่คุณสมยศบอกนะคะว่าเจอกันครับ แต่งตัวรอนะจ๊ะ30กระซิบเบาๆ <laughs> กระซิบเบาๆว่านั่นนะคะ อิจฉามากเลยฝากตาไปเด้อ <laughs> ไป ดูสถานที่มายังนะคะทุกคนนะคะน่ารักมากเลยโอ้ยทินลูกสาวนะคะ น่ารักมากเลยทุกท่านทุกคน นะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้ง3งานเลยครับสู้ๆนะคะ <laughs> ทุกคนนะคะ ทุกคนดีใจเราดีใจนะคะ แค่รู้ว่าหนูมีงานก็ดีใจปังๆค่ะเห็นไหม พ่อพ่อแม่แม่ยินดีกับสาวน้อยคนเก่งนะคะของเราลูกสาวที่น่ารักนะคะสวยเก่ง น่ารักมากเลย จะบอกให้พ่อพ่อแม่แม่ นางน่ารัก ตัวจริงก็น่ารัก หน้าจอนอกจอก็แบบเดียวกันนี่แหละ นะคะ เป็นตัวของตัวเอง นี่แหละ ความสุขของลูกเนาะ ความสุขจริงๆ อิสรภาพ อยากทำอะไรก็ทำ ทำแล้วหนูมีความสุข แม่แม่ก็มีความสุขกับหนู เต้นนะคะ ก็เป็นแบบน่ารักน่ารักนะคะ ก็คือตัวหนูนะคะ <laughs> ทุกอย่างอยากเล่นอยากอะไรก็คือ โอ้ยนะคะ สุดๆนะคะ ถ้าอยู่ข้างล่างเป็นอีกคนหนึ่ง ถ้าขึ้นเวทีนะคะ ดุจพญาหงส์เด้อ พ่อพ่อแม่แม่ จริงๆนะ บอกไม่ถูกเลย <laughs> อันนี้อาย่าไม่ได้ชมนะ ดูยังไงก็ไม่เบื่อ เลิศสวยน่ารักเนาะ น่ารักจริงๆ เบิร์ดคำย่าไม่มีคำไหนนะคะ มีคำแต่ว่าโอ๊ยน่ารักเป็นที่สุดนะคะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ คุณแม่ก็น่ารัก คุณลูกก็น่ารัก พี่น้องนะคะ บ้านฮักน้องแอมหรือว่าทุกท่านทุกคนนะคะ ทีมน้องแอมน่ารักหมดเลยนะ นี่คือจริงๆนะคะ ปังๆนะคะ คนเก่งเป็นกำลังใจให้นะลูก เห็นไหมมาแล้ว เอามือขอโทษ ขอโทษ คุยไปดูเม้นไปนะคะ ขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ น่ารักที่สุดเลย เจอกันนะคะ นะคะ นี่คือโพสต์ของลูกสาวเองนะคะเนาะ แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ก็โพสต์นะคะ เป็นกำลังใจช่วยกันแชร์ ช่วยกัน แอดยาก็มาส่งข่าวอีกนะคะ ย้อนให้กับแม่แม่อีกที ขอให้เดินทางปลอดภัยนะแอมนะคะ อันคนโสดนะคะ บอกนะคะ ยิ้มสู้นะครับ เก่งอยู่แล้วนะคะ 30 นะคะ หลายคนบอกโอ้ยแอดย่าดีใจไปนำข่าวดีวันนั้นนะคะ ใครอยู่ใกล้แอดย่าขอฝากกำลังใจไปเด้อกับสายลมแสงแดดนะคะ ขอดูหน้าจอเนาะ ไลฟ์สดให้กันชมด้วยนะคะ ใครอยู่ย่านปทุมธานีเจอกันนะครับวันนั้น เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลยทุกคน น่ารักมากๆเลย ลูกสาวนะคะ น่ารักมากๆ น่ารักทุกคนเลย รวยๆปังๆนะคะ ลูกสาว เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลย เดินทางปลอดภัยนะคะ น้องแอมทีมงานทุกท่านทุกคน เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยนะนางเอกน้อยคุณตรีนะคะ คุณตรีเทพนะคะ ใช่นางเอกน้อยของเรา น่ารักมาก <laughs> รอชมจ้านะคะ ส่งกำลังใจให้แอดย่าขอส่งกำลังใจหน้าจอค่ะ เพราะว่าเจ้าภาพไม่ประสงค์ออกนามนะคะ <laughs> FC บอกว่ามีคุณพรชัยว่ามีด้วยเหรอที่เจ้าภาพห้ามบอกวันนั้น <laughs> แม่ชอบวันที่30จังเลย <laughs> ขอให้งานราบรื่นนะคะ <laughs> พี่อยากไปเชียร์เป็นกำลังใจน้องแอมมากๆครับวันนั้น <laughs> สู้ๆกำลังใจให้ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เป็นกำลังใจให้สาวน้อยธิดาน้อยของพ่อพ่อแม่แม่นะคะ สาวน้อยคนเก่งแห่งมมส สวยใจบุญน่ารักนะคะ น่ารัก แค่ เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจและดีใจที่ลูกมีงานเยอะๆนะคะ น้องแอมเก่งจังเรียนด้วยทำงานไปด้วยเห็นไหมรักษาสุขภาพด้วยเป็นกำลังใจให้ นะกบน้อย <laughs> กระโดดกระแหย่งนะเหรอกบน้อย <laughs> น่ารักนะคะ <laughs> กระโดดนะเหรอ <laughs> ชลลี่คนน่ารักนะคะ <laughs> สุดยอดเลย ขอให้หนูรวยๆปังๆนะคะ รวยๆปังๆ มีงานเยอะๆ แม่ๆก็ดีใจ ขอให้ลูกปลอดภัยเดินทางไปทั้งกลับเด้อทั้งทีมงานทั้งหมดด้วย โอ้ยน่ารักนะจ๊ะ <laughs> ที่สุดเลย ยินดีกับลูกสาวสำหรับคลิปนี้ก็ส่งต่อนะคะ แจ้งต่อข่าวดีจากลูกสาวนะคะ ขอบคุณค่ะงานเยอะ3งานติดกันเลยนะคะ ว้าวว้าวว้าว แสดงว่าไปทางเดียวกันหมดเลยนะเนี่ยเนาะ3งานอะ ขอลูกสาวเดินทางปลอดภัยขึ้นเครื่องไปหรือว่าเอารถไปไม่รู้เนาะแต่ไปหลายงานนะ คนเก่งของแม่แม่พ่อพ่อขอทุกคนมีความสุขนะคะ และลูกสาวรวยๆปังๆมีงานเยอะๆ สวัสดีค่ะ